ไปดูทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างดีกว่า
ใช่ คือใครที่บอกว่าอาร์เน่สล็อตเนี่ยเป็นเงาของเอริกเทนฮากื
นะคะ อ ม
ก็คือถ้าอาร์เน่สล็อตมาแล้วจริงๆเอริกเทนฮากจะอยู่ให้มีเงาไหมห
ถูกจะอยู่ให้เป็นสาม
รือจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่ง
เขาเรียกอะไรเขามีสามประสานใช่ไหมที่แบบว่าไม่มีผมอะเป๊ปเทนฮากแล้วก็มีสล็อตใช่ไหมคนกลางเนี่ยยังไม่รู้จะอยู่หรือเปล่า
อ๋อ เอาไว้ ค่ะ อืม
<laughs> แต่ว่าล่าสุดเห็นเซอร์จิมออกมาแบบมีข่าวอะไรใช่ไหม
ใช่ๆคือมีหลายอย่างเหมือนกันนะ เริ่มตั้งแต่เรื่องอนาคตของเอริกเทนฮากว่าเริ่มจะสั่นคลอนแล้ว
อืม
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะคะสื่ออังกฤษหลายฉบับเหมือนกันนะ ตอนแรกเห็นใน Mirror ก่อน แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
อ่ะ
ก็เลยไปลอง search ดูกลายเป็นว่าเออไม่ได้มีแค่ Mirror อย่างเดียวที่เล่น
เออหลายสื่อเล่น
ใช่ คือเขาก็บอกว่าเซอร์จิมเนี่ยไปหา super agent นั่นก็คือฮอร์เก้เมนเดสนะคะ
อ
ก็เพื่อที่จะไปคุยว่า
ืม
เฮ้ย ถ้าเกิดว่า I มี list ที่ต้องการแบบนี้นะเมนเดส
ค่ะ
พร้อมที่จะช่วยเหลืออย่างไรบ้าง อะไรแบบนี้เหมือนจะขอจัดทีมใหม่
8 คนเลยนะ8 คนเลยนะคะที่เขา
อือหือ
list มานะคะที่อยู่ในการดูแลของเมนเดสเนี่ยที่มีโอกาสที่จะย้ายมาสวมเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันนี้ต้องบอกว่าเป็นข่าว
ค่ะ
gossip ก่อนนะ
อืม
ก็จะมีอันโตนิโอซิลวาของเบนฟิก้าเป็นเลนี่โอโรมีทางด้านของเดโกซานโตสที่เป็นอยู่กับลิวนะคะ
ค่ะ อือหือ
มี ของลียงก็จะมีทางด้านของรายาเดตนูรีนะคะชูอัลเนเวสของเบนฟิก้านิโกกอนซาเลสของปอร์โตแล้วก็มีบรัดลีย์บาโคล่าและก็กอนซาโลลามอสจากปารีสแซงต์แชร์แมงนี่คือ list
อืม อู้จากโปรตุเกสแล้วก็ฝรั่งเศสเยอะนะ
อืม ใช่ใช่
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็โอ้โหถือว่าการที่มีเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์เข้ามาเนี่ยนะเขาออกมา
ค่ะ
take action ในมุมของฟุตบอลเยอะซึ่งแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จากที่ก่อนหน้านี้ก่อนเซอร์จิมจะเข้ามายอมรับเลยว่าจิตใจหวั่นไหวกันเนาะเห็นก็จะแบบมีแบบเฮ้ยเอายังไงแหละแต่
ใช่ค่ะ อือหือ
เราเชื่อว่าเซอร์จิมและพวกกับเกเซอร์เขามองว่าการเข้ามาของเซอร์จิมมันช่วยยกระดับความไว้วางใจของแฟนบอลจากที่ออกมาตอนแรกเห็นไหมทำอะไรก็จะ
อืม เหมือนมีคนที่มาเป็นตัวกลางในการรับฟังเสียงจากแฟนๆเออเชื่อมจิตใช่
ใช่ เชื่อมจิตเชื่อมจิต เชื่อมจิตมาอีกแล้วนะซึ่งทางด้านเราเซอร์จิมภาพลักษณ์เขาดีไงเป็นนักกีฬาไปวิ่งลอนดอนมาราธอนอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ อื ม
มันดูแบบเฮ้ยดูเขารักกีฬารักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นแฟน
และเป็นคนอังกฤษด้วย ความชาตินิยมยังไงเขาก็ยังมีนะ
ใช่ ใช่นะคะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าข่าวนี้จะจริงยังไงหรือเปล่า
ในรายชื่อใน 8 คนเนี่ย ก็มีกอนซาโล รามอสนะที่เคยเป็นข่าวกับแมนยูมาตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้ว
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกลับมาเป็นข่าวอีกทีนึงก็จะปิดดีลได้จริงไหมคราวนี้เพราะว่าตอนนี้ล่าสุดก็คือไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงเนาะก็เลยไม่รู้ว่าถ้าเซอร์จิมเอาจริงจะได้มาจริงไหม
อืม ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
อือหือ
ไปต่อที่เรื่องผู้จัดการทีมดีกว่าค่ะ
ค่ะ
<laughs> หลังจากที่เราคุยกันว่า ตอนนี้เทนฮากก็ไม่รู้ว่าชะตากรรมจะเป็นยังไงเนาะทีนี้เนี่ยก็คือทูเคิลเองก็ยังคงเป็นรายชื่อที่มาแรง
อืม ค่ะ
ตอนแรกก่อนนั้นเป็นเซาเกตที่แบบกระแสมาเยอะๆตอนนี้กลายเป็นโทมัสทูเคิลแล้วนะอุ่
คือ ใช่ใช่ ค่ะ
นซึ่งพี่ก็เคยถามป๊อปว่าเอาไหม ป๊อปไม่เอา <laughs> แล้วคิดดูเซาเกตก็ไม่เอาทูเคิลก็ไม่เอา จะเอาเหมือนเดิมไหมเทนฮาก ซึ่ง ก็พูดยากนะ มันเสียงแตกเหมือนกันนะแฟนแมนยูเนี่ยเราลองถามก็ได้มีแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชมอยู่ไหมว่าอยากได้ใครระหว่างแบบเทนฮากอยู่ต่อทูเคิลเซาเกตอะไรอย่างนี้
มีอยู่แล้ว
แต่ทีนี้ตอนนี้กลายเป็นว่าเต็งหนึ่งที่บรรดาบริษัทรับพนันถูกกฎหมายใดๆเขาก็มองว่าทูเคิล
อือหือ ค่ะ
มีสิทธิ์ที่จะถูกเลือกมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่าเซาเกต
อือหือคือเซาธ์เกตเนี่ยโดนปัดตกไปละ
ใช่
หลายๆอย่างเนาะเพราะว่าตอนแรกที่บอกเซาธ์เกตเป็นเต็งหนึ่งทุกคนก็เข้าใจกันดีว่ามันเป็น connection ของชาวอังกฤษเนาะยังไงก็มีเซอร์จิมมีเซาธ์เกตนู่นนี่นั่นแต่ว่าพอเป็นเซาธ์เกตที่เป็นเต็งมาคือแฟนแมนยูส่วนมากละกันเท่าที่ได้คุยกับตัวคือเอาถ้าเซาธ์เกตมาก็เอริกเทนฮากอยู่ต่อไปดีกว่า
อืม ใช่
เพราะเอริกเทนฮากเองเขาก็มีให้สัมภาษณ์กับสื่อนะเขาก็บอกว่าเหมือนตอกกลับตำนานทั้งหลายแหละที่ออกมาวิจารณ์นะบอกว่าเฮ้ยลืมไปหรือเปล่าว่าก่อนหน้านี้อ่ะผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายๆคนก็มีโอกาสหลายปีในการได้ทำทีมนะแต่ตัวเขาเนี่ยคือปีที่แล้วดีปีนี้ไม่ดีแล้วเขาจะโดนเด้งเลยเหรอ
อืม ค่ะ ใช่ ใช่แล้วของเขาอะยังมีปัจจัยหนึ่งที่เอามาใช้เป็นจะพูดว่าข้ออ้างก็ดูแรงไปไหมคือนักเตะบาดเจ็บเยอะ
อือหือ
ฤดูกาลเนี้ยมุน ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่ มันก็มีประเด็นที่ก็ต้องให้เขาเลยนะเห็นใจเขาเหมือนกันนะแต่เชื่อว่าถ้าเขาพาทีมคว้าแชมป์
ค่ะ
FA คัพได้อะ
อืม
ก็ควรจะต้องให้อยู่ต่อนะ
อืม